สวัสดีค่ะ พบกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ในหัวข้อทำยังไงให้ลูกเก่งสองภาษา ภาษาไหนบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ภาษาอังกฤษ สอง ภาษาไทย ทำไมเราต้องฝึกให้ลูกเราเก่งสองภาษา ก็เพราะว่าภาษาไทยก็คือเราใช้สื่อสารในระดับประเทศของเราใช่ไหมคะ เราส่วนมากก็ใช้ภาษาไทยอยู่แล้ว ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายถึงเราขนาดนี้ก็ใช้ภาษาไทย แต่เมื่อยุคเปลี่ยนไป โลกของเราก็ต้องใช้ภาษากลางของโลกก็คือภาษาอังกฤษนั่นเอง ส่วนมากคนไทยทำไมถึงกลัวภาษาอังกฤษมากนัก เพราะว่าคนไทยไม่ได้ใช้เป็นประจำ ไม่ใช่ภาษาพ่อกับแม่เรา เราก็เลยส่วนมากเราจะไม่คุ้นเคย เราก็ไม่ใช้ แต่ว่าในยุคของลูกของหลานเราต่อไปนี้ ก็คือจะต้องฝึกให้ลูกเราเก่งทั้งสองภาษา เราจะทำยังไงกันไปดูกันเลยนะคะว่าเก่งสองภาษาได้ยังไง ก็คือหนึ่งวงจรชีวิตของลูกประจำวัน เราก็ต้องมีภาษาอังกฤษให้ลูกบ้าง ก็คืออาจจะติดไว้ข้างบ้านห้องน้ำประตูดอประตูฟูดอาหารถิ่นคุ้นเคยคุ้นเคยอย่างนี้นะคะ แล้วก็นิทานก็ต้องเป็นนิทานสองภาษาให้ลูก ก็คือให้ลูกฟังอาจจะเป็นการฟังเปิดทิ้งไว้ให้ลูกฟังไปเลยค่ะ แล้วก็หนังสือที่ให้ลูกอ่านหนังสือนิทานก็ควรจะเป็นหนังสือนิทานสองภาษานะคะ มันจะมีขายทั่วไปเราหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวครูหน่อยจะยกตัวอย่างให้ฟัง ก็คือสื่อออนไลน์สมัยนี้ก็คือที่เด็กดูไม่ใช่ใช่ว่าจะเป็นการ์ตูนเกมเพลงก็จะมีสองภาษา เราช่วยแนะนำให้ลูกของเราได้ การดูโทรศัพท์ให้มีประโยชน์ต่อลูกอย่างไร ใช่ไหมคะ เราต้องสอนแล้วก็ให้ลูกฟังเป็นประจำ อะไรที่เราดูซ้ำๆซ้ำๆอะไรที่เด็กทำซ้ำๆซ้ำๆทำในชีวิตประจำวันของเด็ก เด็กก็จะจำได้ว่ามันเรียนรู้ด้วยตัวของของเราเองเหมือนกับพวกเรานี่แหละ เกิดมาก็ไม่ใช่ว่าจะเรียนรู้ได้ที่ไหนใช่ไหมคะ คำพูดคำแรกที่เราเรียกก็คือพ่อแม่นั่นเอง นั่นแหละ เป็นคำที่เราพูดทุกวันให้ลูกเราได้ยิน อย่างนี้ก็เหมือนกันเหมือนภาษาอังกฤษ เราต้องให้เด็กซึมซึมซับตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ เราต้องใช้ในชีวิตประจำเราบ้าง ถ้าไม่ใช้มันก็จะลืมไป มันหายไปเลยนะคะ ทำไมคนไทยถึงกลัวฝรั่ง เวลาฝรั่งมาที่บ้านอย่าง อย่างครูหน่อยเองอยู่ที่บ้านนอกใช่ไหมคะ โอ้เห็นฝรั่งนี่กลัวมากเลย เพราะยังไง ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย เหมือนกับเขาอยู่คนละโลกของเรา ที่กลัวไม่ใช่อะไร กลัวพูดผิด กลัวเขาฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่า อยากจะบอกว่าเมื่อเราสอนลูกใช่ไหมคะ เราก็ต้องบอกเขาว่า เออไม่ต้องกลัว หัดให้เขามีความมั่นใจด้วย เวลาจะพูดก็พูดด้วยความมั่นใจ ถึงจะผิดแต่เราก็ได้พูด นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่เราหัด แล้วก็ฝึกให้ลูกเราด้วยใช่ไหมคะ ถึงจะพูดไม่ถูกสำเนียงไม่เป๊ะ แต่ก็ ให้ลูกของเรามั่นใจว่าพูดได้ พูดไปเลย เดี๋ยวเด็กก็จะซึมซับแล้วก็เวลาออกสู่โลกภายนอกหรือว่าใช้จริงในชีวิตประจำวัน เด็กก็สามารถประยุกต์ใช้ของเด็กได้เอง มันก็จะมีความ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มั่นใจมากขึ้น เด็กสามารถคำว่า accent ก็คือ accent ก็คือสำเนียง สำเนียงอังกฤษ สำเนียง อ่าอเมริกันใช่ไหมคะ มีสองสำเนียงที่เราส่วนมากเราจะใช้กันก็คือเราต้องฝึกให้เด็ก ฟังบ่อยๆ นั่นเอง แต่ว่า สำหรับ ผู้ปกครองท่านไหนที่มีเวลาก็อยากให้สอนลูกบ้าง ก็คือถ้าพูด ก็ให้พูดสองภาษาไปเลย ฝึกว่าเราก็จะได้เรียนรู้ไปกับลูกเรานั่นเองนะคะ ก็จะได้ทั้งสองฝ่ายก็คือลูกก็ได้แม่ก็ได้ พ่อก็ได้ ครอบครัวก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นก็จะไป ตลาดก็เสีย market กันลูกจ้ะไปตลาดกันลูกไป market ลูกก็จะได้ซึมซับได้ทุกวัน วันละคำสองคำ สอนกันไปเด็ก จะคุ้นชินคำว่าทำซ้ำๆซ้ำๆอะไรก็ตาม มันจะเข้าอยู่ในสมองเด็กมากนั่นเองนะคะ ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ครูหน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ